ครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สอวิทย์แฟนเพจก็มีโอกาสได้พาพี่พาน้องไปหาเที่ยวอีกมื้อเนาะครับเนาะ พอดีช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมของลูกๆหลานๆก็ได้มีโอกาสพาลูกหลานไปเที่ยวนำครับ มื้อนี้ก็คิดว่าสิพากันเดินทางเข้าในตัวเมืองหนองคาย เพราะออกฟอร์ดตั้งใจว่าสิไปไหว้หลวงพ่อพระไสยเพิ่นว่า มาเรื่อยๆครับผมออกจากบ้านแต่เช้าแหน่จักหน่อยมื้อนี้กินข้าวเช้าแล้วก็พากันขึ้นรถขึ้นลามา เป้าหมายสุดท้ายคือตั้งใจว่าจะพากันไปเบิ่งบั้งไฟพญานาคครับ ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง มื้อนี้ออกพรรษาพอดีได้เป็นโอกาสดีแล้วครับผม นี่ครับเก็บภาพบรรยากาศแถวริมโขงมาฝากพี่ฝากน้องครับ นี่พี่น้องนักท่องเที่ยวผู้เพิ่นมาตาเบิ่งก็อยู่ท่าน้ำปีนี่บ่ค่อยหลายปานใดครับผม คนบ่ค่อยหลายปานใดอืมมีหลายท่าครับยาวมาตั้งแต่พู้นล่ะแต่โพนพิสัยพู้นล่ะฮอดพู้นฮอดปากคาดพู้นครับ พอดีทีมงานลูกหลานแล้วว่า เอาแวะหม้องนี้แล้วว่าซั่นว่า ครับบรรยากาศก็โอ้งามครับยามมื้อแลงครับนี่ เป็นท่าน้ำบ้านน้ำเปครับอำเภอรัตนวาปีครับผม นี่บรรยากาศตอนแลงๆลูกแรกขึ้นประมาณหกโมงแลงกว่าๆนี่แหละครับ สมใจอยู่ครับ ปีนี้มาได้เห็นได้ตื่นตาตื่นใจอยู่ครับท่าน้ำปีนี่ขึ้นหลายครับปีนี้ครับลูกหลานดีใจว่าซั่นเอาเบิ่งบรรยากาศไปครับพี่น้องอืม
ทำไมไม่ให้
เห็นอยู่ทางพุ่นเป็นฝั่งพี่น้องทางสปป.ลาวครับ ทางพุ่นก็เบิ่งคือกันกับเรานี่ล่ะเก็บภาพบ่ทันครับผมขึ้นเร็วอีหลีบ่ได้ตั้งกล้องไว้
ตอนแรกขึ้นอยู่ที่ไทยทีนี้ไปขึ้นอยู่ลาวแล้ว
การถ่ายภาพยังเป็นมือสมัครเล่นอยู่ครับ เอาบ่ทันซ้ำ
ไม่ใช่สิบสี่แล้วบอก
เอาสังเกตเอาครับพี่น้อง
ประมาณ ก็พอดว่าน่าจะสิบ
ขึ้นเร็วมาก
สี่ลูกแล้วล่ะ
ขึ้นเร็วหายเร็วมาก อยากสัมผัสด้วยตัวเองครับเพิ่นเด้อครับปีหน้ามาเบิ่งเอาครับผม
ขึ้นเร็วหายเร็ว แต่อันนี้ก็เห็นเต็มชัดเลยโคตรดีใจ
อืม
ใช่
เพิ่นสิขึ้นให้เบิ่งทุกปีทุกปีแหล้วครับ
ตอนแรกเนี่ยเห็นแวบๆแต่อันนี้คือเห็น
ทริปหน้าจะไปไสจั่งคอยติดตามเด้อครับเด้อครับ
เห็นทั้งตอนขึ้น ทั้งตอนหาย
เอาความสุขจงมีแก่พี่แก่น้อง สวัสดีครับ